เทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายะวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาค
ปทุมีมานาคี
วิสุทธิเทว
วิสุทีธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตติยัมปิ
ตาติยัมปิ
กายะวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาค
ปทุมีมานาคี
วิสุทธิเทว
วิสุทีธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อะยังมหานาโค
อะยังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทธิมันติ
ชุติมันโต
ชุติมันโต
อิมิเชกาเรนะ
อิมิเตกาเรนะ
มหานาคา
มหานาคา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทีปะทูปะ
ทีปะถูปะ
จะบุพผัง
จะบุพผัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
บาสีพญานาค
บายสีพญานาค
เก้าเสียน
เก้าเศียร
บาสีคู่บารม
บายสีคู่บารมี
ี บาสีเปิดโชค
บายสีเปิดโชคเปิดลาภ
เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดบุญบารม
เปิดบุญบารมี
ี เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
บาสีมากูบุรี
บายสีหมากภูบุรี
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ผลไม้ทั้งเก้า
ผลไม้ทั้งเก้า
ขนมหวานมงคล
ขนมหวานมงคล
น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
บุตรสบก
บุษบก
องค์พญานาคเก้าตระกูล
องค์พญานาคเก้าตระกูล
พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
น้อมนำมาถวาย
น้อมนำมาถวาย
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้
และตั้งใจไว้
ให้หายเคราะห์
ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศก
หายโศก
หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่
ทั้งหน้าที่
การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพ
อาชีพ
โชคลาภ
โชคลาภ
วาสนา
วาสนา
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ตลอดไปด้วยเท
ตลอดไปิด้วยเทอญสาธุ
น อ่าฟังตรงที่เดิม
แม่แม่เลข